หืมว่าไงนะ ปรับ ผมต้องปรับผมไม่ยอมแล้วครับผมไม่ยอมยังไงผมต้องปรับปรับแน่ๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปรับอะไรครับ
อ๋อก็ปรับครม.นะสิ ถึงยังไงผมก็ต้องปรับ
ครม.คณะรัฐมนตรีเนี่ยเหรอ
เปล่า ก็ไอ้ครม.ผมน่ะสิคือคณะลำวงมหาสนุก ที่ผมได้จ้างเขามาเล่นในงานบวชลูกชายผมน่ะสิถึงยังไงผมก็ต้องปรับ
โอ้ยก็นึกว่าคณะรัฐมนตรี แล้วไอ้คณะรำวงมหาสนุกของพี่เนี่ย เขาไปทำอะไรผิดพี่ต้องไปสั่งปรับเขา
ไม่ เขาไม่มีอะไรผิดเลย
เอ้าเขาไม่ผิดแล้วไปปรับเงินเขาทำไม
ผมไม่ได้ปรับเงิน ผมจะปรับผ้านุ่ม ก็ไอ้กระโปรงที่เขาใส่ร้องเพลงเต้นรำวงอ่ะมันแข็งกระโดกกระเดกเลย เวลาซักเขาไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ดูแล้วมันไม่สบาย กระโปรงมันแข็งเวลาหางเครื่องเต้นแล้วมันไม่เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงดูแล้วมันเสียอารมณ์
โถปรับ ปรับผ้านุ่ม พูดเป็นเรื่องใหญ่โต นี่ดีกว่าพี่ เรื่องนี้ต้องปรับแน่
เรื่องอะไรหรือ
ๆก็เรื่องบริษัทสายเสมอการโยธาเนี่ย
เอ อมันยังไงมันยังไง
ที่เราจ้างเข้ามาสร้างถนนคสรเนี่ย
อืม
ครบกำหนดส่งมอบงานงวดแรกวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เหรอ
แล้วงวดที่สองเนี่ยวันที่สามสิบกันยายน แล้วงวดสุดท้ายวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
แล้วไงต่อ
อ่ะแล้วนี่มันวันที่เท่าไหร่ นี่มันวันที่แปดเดือนแปดปีศูนย์แปดแล้ว
อืมอืม เออนึกได้แล้วนึกได้แล้ว ไอ้วันเนี่ยมันเป็นพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกนี่
ใช่ ไปปักกิ่งกัน
<laughs> ใช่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 
ไปเป็นประธานเปิดพิธีกัน ทุย
<laughs> ทำไมล่ะครับ
ไม่เกี่ยวกับงานเราเลย
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็บริษัทเนี้ยเขามีหนังสือส่งมอบงานงวดแรกเพิ่งมาถึงเนี่ย ซึ่งมันก็เลยกำหนดการส่งมอบงานงวดแรกมาแล้วแปดวัน
เออใช่ มันครบกำหนดส่งงานงวดแรก เมื่อสิ้นเดือนที่แล้วสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี่
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะต้องโดนปรับ แม่พูดแล้วเปรี้ยวปากเดี๋ยวจะต้องโทรศัพท์ไปแจ้งข่าวร้ายคุณสายสมรเจ้าของบริษัทซะหน่อย
ช้าช้าก่อนเพราะคนตางอนคนเก่ง
โอ้โห มาเป็นลิเกเลยนะเนี่ย
<laughs>
แล้วจัดช้าทำไมใยเล่าครับ อย่างนี้ต้องปรับแน่นอนเตรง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 
เตรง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  เตรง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  ทุย มันไม่ใช่นั้น กรณีนี้พี่ว่าไม่น่าปรับ เพราะการตรวจรับยังไม่พ้นกำหนดวันสุดท้ายของสัญญา
แต่งวดแรกก็โชหรา ว่าต้องส่ง สามสิบเอ็ด สิงหาณท่านพี่
โอ้ถ้างั้นเอาไงดี อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่า อาจารย์ครับ ผมอยากทราบว่าปรับได้ไหม งวดที่หนึ่งระบุไว้ว่าสามเอ็ดสิงหา นี่พวกล่อส่งงวดแรกแปดกันยา อยากถามว่าปรับได้ไหมเอ่ยเฉลยที
หลายคนมีคำตอบในใจว่าหมูจะตายนะครับผมถามเพิ่มอีกหนึ่งคำถาม นะครับ คำถามที่ กรณีส่งมอบงานนะครับที่งวดที่หนึ่งเนี่ยบอกสามสิบเอ็ดสิงหาแล้วสายเสมอการโยธาอะไรเนี่ยเขามาส่งกันยาเนี่ย ปรับหรือไม่ปรับถ้าปรับปรับกี่วัน นะครับคำถามที่ผมจะถามเพิ่มเติมก็คือ นะครับถ้าเกิด สัญญาวันสุดท้ายของสัญญาเนี่ย นะครับ มันตรงกับวันเสาร์ แล้วผู้รับเหมารายนี้ เขามาส่งงานวันพุธถัดมานะครับส่งงานวันพุธถัดมา กรรมการตรวจการจ้างไปตรวจณวันศุกร์ ปรากฏว่างานถูกต้อง ผมถามเป็นสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือสัญญางวดที่หนึ่งบอกว่าสามสิบเอ็ดสิงหาคุณต้องส่งนะ แล้วคุณมาส่งแปดกันยานี่คือปรับหรือไม่ปรับถ้าปรับปรับกี่วัน ประเด็นที่สองที่ที่ผมถามก็คือถ้าสมมุติว่างวดสุดท้าย นะครับมันตรงกับวันเสาร์ แล้วผู้รับเหมาส่งงานวันพุธถัดมา กรรมการตรวจการจ้างไปตรวจวันศุกร์ปรากฏว่าทุกอย่างถูกต้องด้วยเสียงเอกฉันท์ เราจะปรับเขาหรือไม่ นะครับถ้าปรับปรับกี่วัน ถ้าไม่ปรับไม่ปรับเพราะอะไรสองประเด็นครับ สองประเด็น นะครับ มีไหมใครเอ่ย
สมุทรสาครนะคะ คำถามแรกคือ ไม่มีค่าปรับค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในระหว่างงวด จะไม่มีการปรับระหว่างงวด
ครับ
คำถามที่สอง มีค่าปรับค่ะ ปรับสองวัน นับวันอังคารกับวันพุธ
อังคารกับวันพุธ นะครับอ่ะประเด็นที่หนึ่งบอกว่าไม่ปรับเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยประเด็นที่สองปรับสองวันครับเห็นด้วยไหมครับ เอาละ ใช่ไหม นะครับประเด็นที่หนึ่งค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ใช่ไหมครับว่าเราไม่มีการปรับระหว่างงวด ประเด็นที่สองคือ เวลาเราทำสัญญาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันสามร้อยวันบางทีเราไม่ได้นับนะ จากวันนี้ถึงวันนี้เราไม่รู้หรอกมันคือตรงกับวันเสาร์บางทีไปจ้าเอ๋วันเสาร์วันหยุดนะครับบังเอิญว่าโครงการนี้จ้าเอ๋วันเสาร์พอดีแล้วเขาก็ส่งวันพุธ ตรวจรับวันศุกร์ถูกต้องปรับ กี่วันนะ สี่สอง สาม มีทั้งสอง สาม สี่ นี่ถ้าผมเป็นผู้รับเหมาผมปวดหัวตายเลยนะเนี่ย นะครับอ่ะ หลักของกฎหมายนะครับกฎหมายแพ่งบอกงี้ นะครับกรณีถ้าเกิดวันสุดท้ายของนิติกรรมเนี่ย มันเป็นวันหยุดราชการ วันหยุดนักขัตฤกษ์ ให้ถือเอาวันเปิดทำการวันแรก เป็นวันสุดท้ายแทนที่ โดยอัตโนมัติผลของกฎหมายกระเด้งเลย ถ้าวันสุดท้ายของนิติกรรมสัญญาตรงกับวันหยุด ให้ถือเอาวันเปิดทำการวันแรกเป็นวันสุดท้ายแทนที่ เพราะฉะนั้น เมื่อเขาส่งวันพุธ มันก็จะเลยสัญญาไป สองวันครับคือวันอังคารกับวันพุธเพราะฉะนั้นเสียค่าปรับสองวันครับเก่งมากครับโอ้สุดยอด นะครับ ขอความกรุณาจากท่านปลัดสักรอบครับ วันนี้ท่านเดินหน่อยๆนะ นะครับผมมีคำถามอีกหนึ่งคำถามก่อนที่เราจะ ไปดูวิดีโอเรื่องต่อไปด้วยกันนะครับมีหลายที่ถามมาเยอะมาก นะครับว่า ถ้ามันงานสามงวดเนี่ย แล้วพอเขาส่งงานงวดที่สองแล้วเนี่ยมันมีค่าปรับเสียแล้ว นึกออกไหม นะครับก็แสดงว่าพอเขาส่งงานงวดที่สองมันเลยสัญญาไปแล้วอะ ทั้งทั้งที่งานมันสามงวดนึกออกใช่ไหมครับอ่างานสามงวดแต่งวดที่สองพ้นแล้ว นะครับ คำถามก็คือ เราจะปรับเขาก่อน หรือเราจะรอให้เขาส่งงวดสุดท้ายคืองวดที่สามก่อนแล้วถึงปรับ นึกออกไหมนึกคำถามที่ผมบอกไหม ออกนะ สัญญาสามงวด นะครับ งวดสุดท้าย สิ้นสุดสามสิบเอ็ดมีนาคม งวดที่สามนะสามสิบเอ็ดมีนาคม เขาส่งงวดที่สอง สิบสี่เมษายน ไม่โทษสิบสี่มีวันสงกรานต์ไหมเขาส่งงวดที่สองเนี่ยวันที่สิบเมษายน ก็แสดงว่างวดที่สองที่เขาส่งเนี่ยเกินสัญญาเนี่ย เกินมาสิบวันแล้ว คำถามที่ผมอยากจะรู้ตอนนี้ผมมีทางเลือกสองทาง ผมจะจ่ายเงินค่าจ้างงวดที่สอง แล้วก็หักค่าปรับสิบวัน หรือผมควรจะจ่ายเขาไปเต็มก่อน แล้วเมื่อเขาส่งงานงวดงวดที่สามเนี่ย เลยมากี่วันผมก็คิดทีเดียว หักเขาทีเดียว หลักของการบริหารสัญญาเนี่ยทำยังไง ปรับเลยเพราะอะไรครับ เพราะเลยสัญญาถ้าผมไม่ปรับอ่ะ ผมปรับงวดสุดท้ายผิดไหม ก็ไม่ผิดแต่มันมีข้อดีข้อเสียนะครับต้องลองนึกดูนะ ถ้าเราไม่ปรับเขาก่อน แล้วบังเอิญว่าค่าปรับเนี่ย เมื่อบวกกับค่าปรับงวดสุดท้ายด้วยนะที่เขาจะเลยสัญญาไปเรื่อยๆนะ มันอาจจะสูงเท่าเงินค่าจ้างนะ สูงกว่าเงินค่าจ้างด้วยเพราะฉะนั้นการที่ปรับเขาไว้ก่อนเนี่ยเป็นการเซฟตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเวลาบริหารสัญญานึกถึงข้อนี้ด้วย ถ้าไม่ปรับเขามีโอกาสทิ้งงานสูงครับถ้าค่าปรับมันจะสูงกว่าค่าจ้างในงวดที่สาม ถามต่ออีกนิดเดียว งานสามงวด งวดละสองแสน รวมทั้งสัญญาทั้งก้อนเป็นหกแสน ผู้รับเหมาส่งงานสองงวดถูกต้องเรียบร้อยจ่ายเงินไปแล้วสี่แสน ยังเหลืองานงวดสุดท้ายอีกหนึ่งงวดสองแสนบาท ค่าปรับ ถ้าเขาส่งงานงวดสุดท้ายล่าช้า เวลาค่าปรับเนี่ยคิดจากค่าปรับสองแสน ของงวดที่สามที่ยังไม่ได้ส่ง หรือคิดค่าปรับทั้งสัญญา ทั้งสัญญาใช่ไหมครับ เราจะคิดค่าปรับทั้งก้อน มีบางที่เล่นคิดค่าปรับแบบอะไร เหลืองวดที่สามสองแสนนะ ไม่เกี่ยวนะ เวลาค่าปรับเราคิดทั้งก้อนครับเราจะไม่มีแบ่ง
อื
เอาละครับเรา
มเข้าใจแล้วครับ ว่าแต่ว่าพี่มีสัญญาชุดสุดท้ายของคณะรำวงมหาสนุกของพี่ไหม
ไม่มี แต่พี่นะยื่นคำขาดไปแล้วว่า ถ้าลำวงคืนนี้ซักเสื้อผ้าไม่ปรับผ้านุ่มก่อนพี่ขอยื่นคำขาดว่า
ว่า
ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเต้นกันเลย เพราะพี่เกลียดกระโปรงแข็งแข็ง
โธ่พี่ นี่มันออกแนวฉวยโอกาสนิดๆนะเนี่ย ไม่ใส่มันก็โป๊สิ
<laughs> ไม่โป๊มันก็มาแล้ว <laughs> กูว่างานนี้สับไปเลยกับตัวไข่ตัวมันแล้วเว้ย <laughs>